หลังจากที่เราซื้อ Apple Watch มาแล้วนะครับผมต่อมานะครับเราจะมาหาวิธีการปกป้องหน้าจอของ Apple Watch กันนะครับผมก็เลยไปหาเจ้าเคสตัวนี้มานะครับผมซึ่งเป็นเคสแบบกระจกนะครับสามารถที่จะปกป้องหน้าจอ Apple Watch ของเราได้นะครับผมเดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานแล้วก็วิธีการใส่เจ้าตัวเคสตัวนี้ไปบน Apple Watch กันนะครับผมสำหรับ Apple Watch ที่ผมจะนำมารีวิวในคลิปนี้นะครับตัวนี้เป็น Apple Watch รุ่น เอส อี Gen ที่สองนะครับผมส่วนเคสตัวนี้นะครับผมขนาดอยู่ที่ สี่สิบสี่มิลลิเมตรนะครับเป็นเคสแบบกระจกนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลย พอแกะมาจากกล่องแล้วนะครับผมก็จะมีทั้งหมดสองชิ้นนะครับสำหรับเคสนะครับตัวนี้จะเป็นเคสกระจกนะครับตัวนี้จะเป็นกระจกนะครับผมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นรอบๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูแบบใกล้ๆเลยนะครับผม อ่ะ โอเคส่วนตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นผ้าเปียกผ้าแห้งนะครับผมเอาไว้เช็ดหน้าจอ Apple Watch นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการกันนะครับอันดับแรกนะครับผมเราก็นำเจ้าตัว Apple Watch นะครับผมมาเช็ดทำความสะอาดหน้าจอก่อนนะครับโดยใช้หมายเลขหนึ่งนะครับผมในการเช็ดทำความสะอาดนะครับเราก็เช็ดลงไปเลยนะครับผมบนหน้าจอ Apple Watch ของเรานะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็นำหมายเลขสองนะครับผมซึ่งเป็นผ้าแห้งนะครับผมนำมา เช็ดบนหน้าจอ Apple Watch ของเรานะครับเมื่อเช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับผมและดูว่าไม่มีฝุ่นแล้วนะครับต่อมานะครับเราก็นำเจ้าตัวเคสนะครับผมมาใส่นะครับวิธีการใส่เคสนะครับผมให้สังเกตตรงนี้นะครับผมจะมีที่ลอกแผ่นป้องกันอยู่นะครับตัวนี้นะ ให้ลอกออกมา ชึบ อ่าแบบนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็นำมาใส่ได้เลยนะครับผมวิธีการใส่นะครับสังเกตตรงนี้นะครับผม กับตรงนี้นะครับจะอยู่ตรงกันนะครับ เราก็ใส่เข้าไปเลย ชึบแบบนี้นะครับ อ่าแล้วเราก็กดลงไปเลยครับปึ๊บ โอเค แล้วเราก็กดนิดนึงนะครับผม อ่าตอนนี้ผมก็ใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ สนิทมากเลยนะครับผมนี่พอดีเลยนะครับ อันนี้เป็นแบบสีดำนะครับผมตัวนี้เป็นขนาด สี่สิบสี่มิลลิเมตรนะครับ นี่นะครับผม แนบสนิทพอดีนะครับ โดยที่เราไม่ต้องถอดสายออกเลยนะครับผม นี่ไม่ติดสายด้วยนะถ้าเราจะเปลี่ยนสายนะครับเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนสายได้นะครับผมเพราะว่ามันจะมีช่องให้เอาออกอยู่นะครับเห็นไหม นี่นะครับมันก็จะปกป้องหน้าจอ Apple Watch ของเรานะครับไม่ได้รับแรงกระแทกนะครับผมนี่ เราก็ยังสามารถที่จะสไลด์หน้าจอได้เป็นปกตินะครับผมนี่ ยังเลื่อนปืดเลื่อนปืดเหมือนเดิมนะครับสำหรับทัชสกรีนนะครับ การตอบสนองดีเยี่ยมเหมือนเดิมนะครับผม นี่ อ่ะโอเคครับผมคลิปนี้ก็มารีวิวกันประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าตัวเคสกระจกสำหรับ Apple Watch นะครับผมสำหรับท่านใดสนใจนะครับ ก็กดไปดูที่ลิงก์ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ detail นะครับ ขอบคุณครับไปเจอกันคลิปหน้าครับ